ผู้นำ ป๊าดเป็นพระลานหินนี่เลย ป๊าดป่าอีหยังน่ะ <laughs> ป๊าด เออ น้ำตัวนี้ โอ๊ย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  ป๊าดคือหมานแท้ <laughs> ป๊าด หมานขนาด <laughs> ปุ่นน่ะ ขาออกลาก โอ๊
เอาปวดเฮา
ย <laughs> โอ้ ป๊าดมองนี่แม่
คือจังหวะนะครับ
เออนี่กระมังกดเลยเร็วอยู่
ป่างามพร้อมเนาะ